สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม New World Wiggle Voyage นะครับหรือว่าเกม One Piece แนวเทิร์นเบสใหม่ 2023 นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมีนะครับในส่วนของการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ จริงๆก็อัปเดตมาได้สัก 4-5 วันแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ไอคอนนะครับอะไรต่างๆนะครับอันนี้ผมกดให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นไอคอนรูปเรือรูป เกาะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของความชัด แล้วก็เปลี่ยนจากรูปแบบ ที่เป็นเหมือน เขียนนะครับ งานเขียนเนาะให้มันเป็น HD ขึ้นนั่นเองนะครับ ทุกคนแล้วก็มีในส่วนของ ตรงนี้นะครับ กดไปตรงที่ฮีโร่นะครับ ตรงที่แสดงฮีโร่นะครับ ตัวละครเขาก็จะ smooth มากขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวละครแบบตัวใหญ่มากกว่าเดิมนะครับ ทุกคนก็คือใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ เป็น โชว์ตัวละครนะครับนี่นะครับ ก็เป็นตัวแบบใหญ่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็มีความพริ้วนะครับ ความพริ้วความอะไรก็ smooth กว่าเดิมนั่นเองนะครับ ทุกคน ก็ลอง สังเกตดูก็ได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ส่วนมากแล้วก็คือปรับความ smooth นะครับ แล้วก็ภาพสวยขึ้นนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับไอคอนต่างๆ ตัวละครอะไรต่างๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์ใหม่นะครับ ที่จะขาดไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือตัวละครใหม่นะครับ ได้เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ จริงๆก็ตามที่ผมพูด ตั้งแต่ เริ่มต้นคลิปเนาะก็มาได้หลายวันแล้วแหละ แต่ผมยังไม่ได้ทำการ เข้ามาดูนะครับ แล้วก็เข้ามารีวิวให้ทุกคนดูนั่นเองนะครับ นั่นก็คือเป็นตัวละครนะครับ คาตาคุรินะครับ นี่เลยนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของลูกน้อง บิ๊กมัมหรือเปล่า ใช่ปะไม่แน่ใจนะ ผมลืมแล้วอะ ก็คือ เจ้าตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็น ทำขนมนะครับ ก็คือโดนัท นะครับ ยังมีรู้แต่เมื่อไรยูจะมีใจ มาเรามารักกันไหมเอาไม่ใช่แล้วนะครับ อะไรครับเนี่ย โอเคครับ ก็ตามอนิเมะเนาะเขาก็จะอะไรอะทำเป็นขนมทำอะไรได้นะครับ ทุกคน เป็นโดนัทเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในส่วนของ ตัวละครนะครับ กดไปตรงที่ตรงนี้นะครับ ทุกคน ประวัติฮีโร่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ มีกิจกรรมนะครับ ให้เราเล่นนะครับ เพื่อที่จะรับตัวละครของเขานั่นเองนะครับ คาตาคุรินะครับ นี่เลย โอเค วิธีการเล่นนะครับ ก็กดไปเลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะเล่นให้ดูนะครับทุกคนก็ไปจัดทีมนะครับเล่นให้ครบทุกด่านนะครับให้ผ่านทุกด่านนะครับ ก็จะได้ในส่วนของรางวัลต่างๆนะครับ ผมจะเล่นเรียวๆให้ทุกคนดูเลยนะครับ จริงๆผมอยากจะทำคลิปมานานแล้วนะครับแต่ว่า พอทำแล้วก็ยังไม่ได้รับตัวละครของเขาอยู่ดีเนาะ เพิ่งจะมารับได้วันนี้นะครับทุกคนเพิ่งจะปลดล็อกให้ทำกิจกรรม ด่านสุดท้ายนะครับ ผมก็เลยรอทำแบบทีเดียวนะครับทุกคนเพื่อที่จะได้ ในส่วนของตัวละครเขามารีวิวด้วยเลยนะครับต่อไปจะเป็นด่านของบิ๊กมัมนะครับนี่เลย ไปครับ แต่ละด่านนะครับก็จะแจกในส่วนของ อย่างเช่นด่านเมื่อกี้นะครับก็ได้ในส่วนของใบสุ่มสีทอง10ใบนะครับทุกคนในส่วนของด่านบิ๊กมัมนะครับที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะได้ในส่วนของใบสุ่มสีแดง1ใบนะครับ พอเราเล่นผ่านเนาะนี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีกิจกรรมพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกด่านหนึ่งหรือเปล่านะครับ จาก เจ้าคลิปที่แล้วนะครับที่ผมทำเนาะเป็นในส่วนของฟูจิโทระเนาะก็จะมีในส่วนของกิจกรรมพิเศษ แจกเศษสีทองมาอีก50เศษเมื่อเราเล่นนะครับผ่านทุกด่านนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูด่านสุดท้ายนะครับเป็น ลูฟี่นะครับทุกคน ไปครับ ด่านเขาก็จะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ด่านลูฟี่นะครับก็จะได้เศษในส่วนของ คาตาคุริตัวละครใหม่มานั่นเอง50เศษเราก็จะไปทำการ แลกเป็นตัวละคร มา1ตัวนะครับ นี่นะครับ โอเคครับด่านสุดท้ายนะครับ ไปครับ โอเคครับได้มาแล้วนะครับ50เศษนะครับทุกคน เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะมีด่านใหม่มาหรือเปล่านะ เนี่ยนะครับมีด่านใหม่มานะครับทุกคนเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นเบนนะครับก็คือ ในส่วนของเศษอีก100เศษนะครับทุกคนพอเราเล่นครบจบทั้ง3ด่านเนาะก็จะมีตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับทุกคน ได้เพิ่มอีก100เศษเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนกิจกรรม ตัวละครใหม่ตัวที่แล้วเลยนะครับก็คือฟูจิโทระนะครับ พลเรือเอกตาบอดนะครับทุกคน ที่คลิปเก่าที่ผมเคยทำไว้นะครับลองเข้าไปดูกันได้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่นนะครับ ให้ผ่านแล้วก็ได้100เศษเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่า จะเปิดนะครับได้เป็นตัว อะไรเนาะ100เศษเนี่ยก็จะเปิดได้2ตัวละครนั่นเองนะครับนี่นะครับทุกคนได้มาแล้ว100เศษนะครับเล่นแค่แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการรับ หมดแล้วนะครับทุกคนนี่เลย คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของ เศษเมื่อกี้นะครับ100เศษที่เราได้มานะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมแลกในส่วนของตัวละครเขาก่อนเลยละกันชึบ นี่นะครับได้มาแล้วนะครับนี่เลย1ตัวแบบ ฟรีๆนะครับทุกคนลองไปเล่นกิจกรรมกันได้คราวนี้นะครับเรามาดู100เศษนะครับ ได้2ตัวนะเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าจะได้ผมจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับไปครับ โอ้โหได้ S มาอีกแล้วนะครับ เรียกได้ว่า S ผมนี้ได้มาหลายตัวแล้วนะ โคตรจะเยอะเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของตัวละครนะครับคาตาคุริกันนะครับนี่เลยนะครับได้มาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาทำการพูดถึงนะครับในส่วนของ skill แล้วก็รีวิวแบบคร่าวๆให้ทุกคนดูละกันนะครับทุกคน ก็เจ้าตัวละคร ตัวนี้นะครับ คาตาคุรินะครับก็จะเป็นในส่วนของมาดู skill ทักษะนะครับหรือว่า skill ultimate นะครับก็คือ ulti ของเขาเนี่ยนะครับ จะทำนะครับ damage กายภาพนะครับ6ครั้งใส่เป้าหมายนะครับ ตัวเดียวนะครับที่ 160% ของ ATK นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ เครื่องหมายนะครับโมจินะครับทุก3ชั้นจะทำ damage เพิ่มอีก1ครั้งนะครับทุกคนนี่เลย ลองไปอ่านกันดูได้นะครับคร่าวๆเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูกันอีก skill หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของทำ damage กายภาพ 280% ของ ATK ใส่เป้าหมายนะครับแล้วก็ ลด ความต้านทานของ cri นะครับเป้าหมายอีก 15% นาน6วินาทีนะครับ ขณะที่มี debuff นะครับนี้อยู่นะครับ เมื่อพันธมิตรคนอื่นทำ cri ใส่เป้าหมายนะครับจะเพิ่มเครื่องหมายโมจินะครับและ รับความโกรธแค้นอีก30ช่วงเวลานะครับสูงสุดอยู่ที่ 6.0 วินาที 6.0 วินะครับ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูอีก skill หนึ่งนะครับก็จะเป็นการโจมตีทักษะปกตินะครับจะเพิ่มอัตรา critical นะครับ 15% นะครับโมจิจะแต่ละชั้นนะครับจะทำ damage ศัตรู เพิ่มอัตรา critical 4% ให้การโจมตีและทักษะปกติทับซ้อนสูงสุด12ชั้นนะครับทุกคนนี่เลยประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ skill passive ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนเพิ่ม damage 20% ATK อีก 40% นะครับ ก็เป็นสายนะครับในส่วนของ ธาตุแสงนะครับทุกคนเป็นธาตุแสงเนาะถ้าเป็นสายก็สายโจมตีใกล้นะครับแล้วก็เป็น DBS นะครับสาย BDS เหมือนมีฮอกนะครับทุกคนเหมือนมีฮอก เป๊ะๆเลยนะครับเดี๋ยวลองมาดู skill กันนะครับ นี่นะครับเขาก็จะตีตีตี แล้วก็จะมีกระโดดตีฟันเนี่ยนะครับเห็นไหมครับฟันเหมือนมีฮอกเลยนะครับ นี่ครับตีตีตีเสร็จแล้วก็ฟันนะครับ ฟันแบบก็โดนหมู่เหมือนกันนะผมว่าเนี่ยนะครับตีตีตีแล้วก็ฟาด ฟาดแบบเหมือนประมาณว่าฟาดหอกยักษ์ลงมานะครับเหมือนมีฮอกก็จะฟาดดาบ แบบรุนแรงมาทีนึงนะครับนี่เลยเหมือนกันนะครับ โอเคครับก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับในส่วนของ คาตาคุรินะครับตัวละครใหม่นะครับ ถามว่าตัวนี้เก่งไหมนะครับ สำหรับส่วนตัวผมแล้วนะครับก็ยังถือว่าเก่งนะครับทำไมถึงบอกว่าเก่งนะครับก็เก่งกว่าพวกตัวละครนะครับทั่วๆไปเนาะ เก่ง ได้เปรียบนะครับตรงที่เป็นธาตุแสงนะครับทุกคนก็เลยเก่งกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าธาตุแสงเนี่ย ก็จะเป็นการได้เปรียบของธาตุอีก3ธาตุเนาะ เขาเรียกว่าแพ้ทางนะครับอันนี้ก็จะเป็นชนะทางทั้ง3ธาตุนั่นเองนะครับทุกคนก็จะเก่งกว่า นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็คร่าวๆก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับไปทำกิจกรรมนะครับเพื่อ รับตัวละครใหม่นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว